Justaerin Terminator คือหนึ่งใน สอง หน่วยรบพิเศษระดับ Veteran First Company สังกัด Luna Wolf Legion และได้สืบต่อมาถึงยุค Son of Horus เป็นทหารผ่านศึกผู้ได้รับเกียรติในการสวมชุดเกราะ Cataphractii Pattern Terminator ที่ถูกดัดแปลงมาเป็นพิเศษ ภายใต้การนำของ Ezekiel Abaddon The First Captain Justaerin ถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดใน Legion ที่ สิบหก พวกเขาสวมชุดเกราะสีดำอันเป็นเอกลักษณ์ บ่งบอกถึงบทบาทในการทำสงครามอันนองเลือด ด้วยการจู่โจมอันแข็งแกร่งรุนแรงและจู่โจมจุดสำคัญทางยุทธศาสตร์ หน้าที่หลักของ Justaerin คือการเป็นหัวหอกสำคัญของ Legion ที่ สิบหก โดยมักจะอยู่ในจุดที่มีการรบรุนแรงที่สุด โดยมุ่งสังหารผู้นำในการรบ หรือบดขยี้หัวใจของกองทัพศัตรู Justaerin Terminator ถือเป็นหนึ่งในนักรบกลุ่มแรกที่ได้นำเอา Tactical Dreadnought Armor มาใช้ในการรบทำให้ Legion ที่ สิบหก มีกองกำลัง Terminator เป็นจำนวนมาก และมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ Legion อื่นๆ ด้วยความที่มีชุดเกราะที่แข็งแกร่ง พวกเขาจึงมักใช้นักรบเกราะหนักเหล่านี้เข้าตีกองทัพของศัตรู บดขยี้แนวรับของพวกมันเป็นชิ้นๆ และมุ่งทำลายใจกลางกองทัพของศัตรูได้อย่างง่ายดาย หลายคนใน Justaerin ยังได้รับตำแหน่งเป็น Honor Guard ประจำตัวของ Primarch Horus Lupercal ตั้งแต่ยุค Great Crusade จวบจนยุค Horus Heresy กันเลยทีเดียว เป็นองครักษ์เกราะดำผู้บูชาฮอรัสเหนือสิ่งอื่นใด และถวายชีวิตรับใช้จนสิ้นลมหายใจแด่วอร์มาสเตอร์